ได้
เที่ยวไอ้
เออ คูดกิน
ป้าเดี๋ยว
ป้าบ๊อบคูดคูดกิน มันเป็นสมุนไพรนะหัว
ออกมามันจะไปอย่างหยังด้วย
ก็น่ากินไล่ ไล่ไปสามเตี้ยค่ะไล่ตังนี้เข้าตังพุ่น
เขาบอกว่ามาพุ่นละ
ฮะ ไล่ไล่ตังนี้เข้าตังพุ่น
ช่วยเอาของขึ้นของลงนะ
เออมาแล้วกัน
มาแล้วมันเนี่ยอย่างสักอย่างอยู่นั่นโอ้
เปิดพอแล้ว ที่ตังแม่อยู่นี่ โอ้โหงามงาม หน้าใหญ่ป้า ฮะ รอปิดตรงนี้
ป้า ป้าขึ้นขึ้นรถเลยที่ผมผมจะถ่ายวีดีโอถ่ายวีดีโอ ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยเดี๋ยวผมจะถ่ายวีดีโอ
ขึ้นรถเลยเนอะไปกันไปจะได้ ลงเฟซ ว้าว มีพวกวัดกันนอนตรงนั้น ก่อยได้ไหมเนอะลงได้แล้วน่ะ ได้ ดีใจจัง ลูกหมา โอเค
ค่อยนั่งนะ
จะไปเล่นในโบสถ์ก่อน เอาดินน้ำมันมาตัวกันน่ะ กินข้าวเปล่า กินไก่ไหม เรามีไก่ทอดกินมาล่ะ ฮะ อยากกินอะไรนี่เหรอโอเค ไปตักก่อนเดี๋ยวย่าไป เดี๋ยวพี่ล้างให้กะ ระวังน้องเปียกกันเนอะ น้องเปียกนะ โอ้ มาแล้วลงแต่เจ้าแล้วเนี่ยพี่กี้ก็มันอยู่บ้านเหรอ ไป ไปไปเล่นเดี๋ยวยายจะกลับบ้านแล้วยายมีเวลาน้อยนะ ถ่ายรูปลง ติ๊กต็อก ให้เขาพอนะยาย
อืม
ถ่ายรูปไว้เทศนาลง ติ๊กต็อก ให้เขาพอ ดินสอเหรอ ขนมอ๋อขนมดินสอ